สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับอุปกรณ์ที่ช่วย สำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับที่เคยเจอ กับปัญหา การใช้ถังน้ำแข็งแล้วน้ำหยดเลอะเทอะลงที่พื้นนะครับ ทำงานก็ไม่สะดวกนะครับน้ำหกเลอะเทอะเฉอะแฉะไปหมดเลยนะครับ สามารถใช้ได้กับถังนะครับตัวนี้ผมจะใช้ถังสี่สิบลิตรนะครับแล้วก็เราถอดฝาเดิมออกนะครับ เราใช้อุปกรณ์ของเราเนี่ยเสียบเข้าไปในรูเดิมนะครับแทนที่เราจะใช้ฝาแต่เราใช้อุปกรณ์ของเรานะครับ หมุนเข้าไปเลยนะครับผม จากนั้นนะครับเราหาสายยางนะครับ ผมใช้สายยางทั่วไปเลยนะครับอันนี้ จะใช้ยาวประมาณ ครึ่งเมตรหรือว่าเมตรหนึ่งนะครับแล้วแต่พื้นที่ในการทำงานนะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ เหมือนกับเราต่อก๊อกน้ำเลยนะครับใส่เข้าไป หากท่านใดสนใจนะครับสั่งซื้อหรือว่าจะ ขอคำปรึกษานะครับสามารถแอดมาทางไลน์ที่อยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับ